สวัสดีค่ะ คริสตจักรไทยชนะขอต้อนรับเข้าสู่รายการ สิบ นาทีมีพระพร วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันในเรื่องที่น่าสนใจมากเลยนะคะ ที่ใช้ภาพเปรียบเทียบง่ายๆ อย่างผู้เลี้ยงกับฝูงแกะ
ใช่ครับ ซึ่งมาจากคำเทศนาในหัวข้อ ฝูงแกะที่ภาคภูมิของพระผู้เลี้ยง ที่อ้างอิงจากพระธรรมมีคาบทที่ เจ็ด
ค่ะ ซึ่งพอได้อ่านแล้วเนี่ยพบว่าเนื้อหาข้างในกลับพาเราไปสำรวจธรรมชาติของมนุษย์ได้ลึกซึ้งแล้วก็เข้มข้นอย่างไม่น่าเชื่อเลย มาเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ จุดที่ส่วนตัวคิดว่าน่าสนใจมากๆ คือทำไมชีวิตคนเราถึงยังรู้สึกขาดอยู่ตลอดเวลา
อืม
ทั้งๆที่พระเจ้าได้เตรียมทุ่งหญ้าเขียวขจีไว้ให้แล้ว ในพระคัมภีร์ถึงกับมีคำคร่ำครวญเลยว่า วิบัติแก่ข้าพเจ้าไม่มีพวงองุ่นรับประทาน มันเป็นความรู้สึกที่แบบว่างเปล่า โหยหา ทั้งๆที่ไม่ควรจะเป็นแบบนั้นเลย
เป็นความรู้สึกกลงกลวงข้างในเหมือนคนที่เก็บเกี่ยวผลไม้ไปจนหมดแล้ว แต่ใจก็ยังอยากกินอีก ทั้งที่ผลผลิตก็อยู่ตรงหน้า ซึ่งมันแปลกมากนะครับ เมื่อเทียบกับภาพที่ว่าพระผู้เลี้ยงได้เตรียมสิ่งที่ดีที่สุดไว้ให้
ในสไลด์มีภาพการ์ตูนภาพหนึ่งที่อธิบายความรู้สึกนี้ได้ดีมากเลยค่ะ เป็นภาพครอบครัวยุคโควิด สิบเก้า นั่งกินข้าวเปล่ากัน
อ๋อ ผมจำได้ครับ
แต่ผนังข้างๆ กับแขวนรูปไก่ย่างตัวเบ้อเร่อไว้ แล้วทุกคนก็นั่งมองรูปไก่ย่างนั่นไปกินข้าวเปล่าไป ภาพนี้มันใช่เลยนะคะ
ใช่เลยครับ
มันคือความรู้สึกของการดูฟีดในโซเชียลมีเดียตอนเรากำลังกินบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปชัดๆเลย ความรู้สึกที่เกิดขึ้นมันไม่ใช่ความหิวทางกาย แต่เป็นความอยาก ความอิจฉา
ถูกต้องเลยครับ นั่นคือหัวใจของปัญหาที่แหล่งข้อมูลเรียกว่า สมองกับกระเพาะทำงานต่างกัน คือ สมองของเราเห็นภาพชีวิตที่ผ่านการคัดสรรมาอย่างดีในโซเชียลมีเดีย เห็นความสำเร็จของคนอื่น แล้วมันก็เกิดความอยากขึ้นมา
เป็นความหิวปลอมๆ
ใช่ครับ เป็นความหิวปลอมๆ แต่กระเพาะหรือชีวิตจริงของเราณตอนนั้นอาจจะอิ่มอยู่แล้วก็ได้ มีความสุขดีอยู่แล้วก็ได้ สภาวะแบบนี้แหละครับ ที่เขาเรียกว่าการหล่อเลี้ยงตัวเองด้วยสิ่งอื่นแทนพระองค์
ก็คือการวิ่งตามภาพลวงตาที่เราคิดว่าจะมาเติมเต็มเราได้ ไม่ว่าจะเป็นเงินทองชื่อเสียงหรืออะไรพวกนั้น
ถูกต้องครับ
เข้าใจเลยค่ะ คือเราเลือกที่จะบริโภคอาหารขยะทางจิตวิญญาณ เพราะมันดูน่ากินกว่า ทั้งๆที่มีอาหารสุขภาพเตรียมไว้ให้แล้ว แต่คนส่วนใหญ่อาจจะคิดว่าก็ไม่เห็นเป็นไรนี่ ก็แค่ความอยากเล็กๆ น้อยๆ แต่ดูเหมือนว่าผลกระทบของมันรุนแรงกว่าที่คิดมากเลยนะคะ
รุนแรงมากครับ เพราะเมื่อทุกคนต่างก็ถูกขับเคลื่อนด้วยความหิวปลอมๆแบบนี้ สังคมก็จะเข้าสู่สภาวะที่เรียกว่าการกัดกินกันเอง
โอ้โหคำว่ากัดกินกันเองนี่ฟังดูน่ากลัวมากเลยค่ะ
ครับ ในพระธรรมิคา เจ็ดจุดสองถึงสาม บรรยายภาพด้วยน่ากลัวมากบอกว่า คนชอบธรรมหายไปจากแผ่นดิน ทุกคนซุ่มรอคอยเพื่อจะเอาเปรียบกัน ใช้ตาข่ายดักจับพี่น้องของตัวเอง ผู้นำเรียกรับสินบน คือมันไม่ใช่แค่การแข่งขันแล้วครับ
แต่มันคือการทำลายล้างกันเพื่อสนองความอยากของตัวเอง
ใช่เลยครับ มันซึมลึกเข้ามาถึงในบ้านในครอบครัวด้วย
แล้วนั่นคือจุดที่เจ็บปวดที่สุดเลยนะคะ
ใช่ครับ เพราะมันนำไปสู่ความสัมพันธ์ที่พังทลาย ในที่ที่ควรจะปลอดภัยที่สุดอย่างครอบครัว ลูกดูหมิ่นพ่อแม่ ศัตรูที่ร้ายที่สุดกลับกลายเป็นคนในบ้านของตัวเอง เขาบอกว่าในสภาวะแบบนี้ แม้แต่คนที่ดีที่สุดในหมู่พวกเรา ก็เป็นเหมือนต้นหนามหรือรั้วลวดหนาม
โอ้โห คำว่าต้นหนามนี่มัน มันสะเทือนใจมากเลยนะคะ มันไม่ใช่แค่ว่าเราทำผิดพลาด แต่หมายความว่าตัวตนของเราเองกลายเป็นสิ่งที่ทำร้ายคนอื่นโดยไม่ตั้งใจ มันทำให้นึกถึงเวลาที่เราเครียดเครียดแล้วพยายามจะเข้าไปช่วยแก้ปัญหาให้คนใกล้ตัว แต่ด้วยความที่ใจเรามันวุ่นวายอยู่แล้ว กลายเป็นว่าเราเอาความเครียดไปสุมทับเขาอีกที กลายเป็นต้นหนามไปโดยไม่รู้ตัวเลย
คือความพยายามทำดีด้วยกำลังของตัวเอง โดยปราศจากการเชื่อมต่อกับพระผู้เลี้ยง สุดท้ายมันก็จะสร้างความเจ็บปวดให้คนรอบข้างอยู่ดี บ้านที่คุณจะอบอุ่นก็เลยกลายเป็นสนามรบไป
ถ้าเราทุกคนเป็นเหมือนแกะที่หลงทาง แถมยังกลายเป็นต้นหนามที่คอยทิ่มแทงกันเองอีก ภาพมันดูสิ้นหวังมากเลย
จุดเปลี่ยนทั้งหมดอยู่ที่พระธรรมมีคา เจ็ดจุดเจ็ด ครับ ซึ่งเป็นประโยคที่เหมือนเสียงกระซิบที่ส่งพลังท่ามกลางความโกลาหลทั้งหมด
ประโยคที่ว่า แต่สำหรับข้าพเจ้า ข้าพเจ้าจะมองดูพระเจ้า
ใช่ครับ คำว่าแต่สำหรับข้าพเจ้าเนี่ยสำคัญมากนะครับ มันคือการตัดสินใจส่วนตัวอย่างเด็ดเดี่ยว ที่จะเปลี่ยนโฟกัสโดยสิ้นเชิง คือท่ามกลางสังคมที่กำลังกัดกินกันเอง คนคนนี้เลือกที่จะไม่มองไปที่ปัญหา ไม่มองไปที่คนอื่นเพื่อเปรียบเทียบ แต่เลือกที่จะเงยหน้ามองหาพระเจ้า
แล้วการมองดูหรือรอคอยพระเจ้าในที่นี้ มันหมายความว่าอะไรคะ คือให้นั่งเฉยๆ แล้วหวังว่าทุกอย่างจะดีขึ้นเองเหรอคะ
ไม่ใช่การรอคอยแบบสิ้นหวังเลยครับ เรียกว่าเป็นการรอคอยอย่างตื่นตัว
รอคอยอย่างตื่นตัว
ครับ ซึ่งหมายถึงการจงใจพาตัวเองเข้าไปใกล้ชิด เพื่อรับพลังจากพระเจ้าท่ามกลางความมืด คือการเชื่อว่าแม้ตอนนี้จะมองไม่เห็นทางออก แต่พระเจ้าทรงเป็นแสงสว่างนำทางเราได้
ในกระบวนการนี้มีประเด็นที่คิดว่าท้าทายความคิดของคนยุคปัจจุบันมาก คือแนวคิดเรื่องการยอมรับการตีสอน การตีสอนหรือการลงโทษ มันฟังดูเป็นเรื่องแง่ลบไปหมดเลยนะคะ
การยอมรับการตีสอนในความหมายนี้ คือการถ่อมตัวลงยอมรับว่า ใช่เราผิดไปจริงๆ เราหลงทางไป และยอมให้พระเจ้าเข้ามาขัดเกลาแก้ไขชีวิต
อืม
นี่คือกระบวนการการรื้อฟื้นภายใน หรือ renovation of the heart
เหมือนการรีโนเวทบ้านเลยนะคะ ไม่ใช่แค่ทาสีใหม่ แต่คือการทุบผนังเก่า เดินระบบไฟใหม่ หรือโครงสร้างที่ผุพังออกไปเลย แต่เมื่อเราอดทนและยอมให้ผู้เชี่ยวชาญทำงานของเขา ผลลัพธ์ที่ได้คือบ้านที่แข็งแรงและสวยงามกว่าเดิม
เมื่อเรายอมผ่านกระบวนการนี้ พระเจ้าจะทรงนำเราออกจากความมืดไปสู่ความสว่าง และนำความยุติธรรมกลับคืนมาให้ จากแกะที่หลงทางและเป็นต้นหนาม ก็จะกลายมาเป็นแกะที่หากินในพระคุณ ซึ่งภาพนี้ไม่ใช่ภาพของแกะที่อ่อนแอหรือเฉยชานะครับ แต่เป็นแกะที่แข็งแรงและกระตือรือร้น
ในพระธรรมมีคา เจ็ดจุดหนึ่งสี่ ขอทรงเลี้ยงดูประชากรของพระองค์ อย่างเลี้ยงแกะด้วยคทาของพระองค์ จุดที่คิดว่าสำคัญคือ ผู้เลี้ยงไม่ได้แค่คอยปกป้องจากหมาป่า แต่ยังพาไปหากินด้วย
ใช่ครับ
มันสื่อว่าแกะเองก็ต้องมีส่วนร่วมในกระบวนการนี้ด้วย
ชีวิตในอาณาจักรพระเจ้า คือความสัมพันธ์ที่เปลี่ยนแปลงชีวิต มันไม่ใช่การถูกป้อนเหมือนทารกที่นอนรอขวดนม
อ๋อ
แต่เป็นการที่พระเจ้าทรงจัดเตรียมทุ่งหญ้าอันอุดมสมบูรณ์ไว้ให้ แล้วเราในฐานะแกะต้องลุกขึ้น แล้วออกไปหากินหรือเล็มหญ้าด้วยตัวเอง มันคือการเติบโตและการพึ่งพาที่เกิดขึ้นไปพร้อมๆกัน และเมื่อแกะได้กินอาหารที่ถูกต้องจากทุ่งหญ้าที่พระผู้เลี้ยงเตรียมไว้ ผลลัพธ์สุดท้ายมันทรงพลังมากครับ บทสรุปในพระธรรมมีคา เจ็ดจุดหนึ่งแปดถึงสิบเก้า บอกว่า เมื่อพระเจ้าทรงให้อภัยและเมตตา ผลที่ตามมาไม่ใช่แค่ความรู้สึกผิดหายไป
แต่ได้อะไรมากกว่านั้นเหรอคะ
ครับ เราจะได้รับฤทธิ์อำนาจที่ทำให้สามารถเหยียบความผิดไว้ใต้ฝ่าเท้าได้
โอ้โห เป็นภาพที่เปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือเลยนะคะ จากตอนแรกที่ถูกความอยากและความบาปควบคุมชีวิต เหมือนหนามที่พันตัวเราอยู่ จนมาถึงจุดที่สามารถเหยียบมันไว้ใต้เท้าได้เลย พลังในการเปลี่ยนแปลงนี่มันมาจากไหนคะ
พลังนี้มาจากการที่พระเจ้าทรงสัตย์ซื่อต่อสัญญาของพระองค์ ความผิดบาปที่เคยครอบงำเราจะถูกจัดการอย่างเด็ดขาด เหมือนถูกเหวี่ยงทิ้งลงไปในทะเลลึก ไม่สามารถกลับมามีอำนาจเหนือเราได้อีก
เราได้เห็นการเดินทางของแกะสามรูปแบบคือ แกะที่หลงทาง เพราะวิ่งตามความหิวปลอมๆจนสังคมพังทลาย
ครับ แล้วก็แกะที่เรียนรู้จะรอคอยอย่างตื่นตัว เพื่อยอมรับการรื้อฟื้นจากภายใน
และสุดท้ายคือ แกะที่หากินในพระคุณ ที่กลับมาแข็งแรงและมีพลังอำนาจเหนือความผิดบาปได้
ใช่ครับ เราเลือกที่จะหล่อเลี้ยงชีวิตของเราด้วยอะไร ระหว่างภาพลวงตาและความปรารถนาชั่วครั้งชั่วคราว ที่ท้ายที่สุดนำไปสู่ความขัดแย้ง
กับการยอมเข้าสู่ความสัมพันธ์กับพระเจ้า ที่แม้ต้องผ่านกระบวนการที่เจ็บปวด แต่ก็นำไปสู่การรื้อฟื้นจากภายใน และมอบชีวิตใหม่ที่แท้จริงให้
ครับผม
คำถามก็คือ ในชีวิตประจำวันของเราแต่ละคน การลุกขึ้นหากินในทุ่งหญ้าที่พระเจ้าเตรียมไว้ให้ หน้าตาของมันเป็นอย่างไรกันแน่นะคะ แทนที่เราจะแค่นั่งรอคอยการหล่อเลี้ยงอย่างเฉื่อยชา หรือออกไปวิ่งไล่ตามภาพไก่ย่างบนผนังที่อื่น
เป็นคำถามที่ต้องกลับไปใคร่ครวญกันต่อนะครับ
ค่ะ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตาม อย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่พลาดพระพรดีๆ ที่จะนำมาเล่าให้ฟัง
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน และพบกันใหม่กับ สิบ นาทีมีพระพรในครั้งต่อไป ขอพระเจ้าอวยพร